ดีครับคุณผู้ชมมันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบนสายการบินนกแอร์ว่างั้น แอร์โฮสเตสสาวที่ชื่อรัตนาเขาก็เดินถามผู้โดยสารในเครื่องบินลำนั้นว่าต้องการอะไรบ้างอาหารข้าวหรือ coffee เขาก็เดินมาถึงเก้าอี้ชายคนหนึ่งที่นั่งมองเธออยู่ รัตนาเธอก็มองเห็นแล้วก็ยิ้มให้ผู้ชายคนนั้นแล้วก็เอ่ยถามว่าคุณคะคุณต้องการอะไรบ้างคะ ส่วนผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่า ขอเรียหม้อได้ไหมส่วนยายรัตนาสาวแอร์โฮสเตสตกใจ ทำไมผู้ชายคนนั้นพูดแบบนี้รัตนาก็เลยด่าผู้ชายคนนั้นไปว่าเธอเนี่ยปากเสียมากๆเลยนะพูดจาหยาบคายนี่บนเครื่องบินนะเธอยังพูดคำนี้เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องกัปตัน แล้วสาวรัตนาก็วิ่งไปที่ห้องเครื่อง แล้วก็ไปบอกกัปตันว่า มีชายคนหนึ่งเนี่ย บอกเธอว่าขอเรียหม้อได้ไหม ส่วนกัปตันได้ฟังคำนั้นก็บอกเธอไปว่าเธอไม่ต้องตกใจหรอก ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนพม่า เขาแค่อยากได้น้ำเรมอน ครับคุณผู้ชมมันก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนั่นแหละเมียเขาออกไปซื้อซิมที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาใช้พอเขาเดินเข้ามาบ้านเขาก็เห็น สามีเขานั่งดูทีวีอยู่ ส่วนตัวเธอก็ไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็เข้าอาบน้ำในห้องน้ำ แล้ว ก็แกล้งเอาซิมใหม่ที่ไปซื้อจากเซเว่นมาเนี่ยใส่โทรศัพท์โทรหาสามีดูเธอก็โทรไปหาสามีแล้วก็แอบดูอยู่ในห้องน้ำ ฮัลโหลที่รักคุณทำอะไรอยู่คะ ส่วนสามีมันก็รับโทรศัพท์แล้วก็เห็นเบอร์แปลกๆมันก็เลยค่อยๆพูดฮัลโหลนั่นใครครับ ตอนนี้ไม่สะดวกนะครับ ทิ้งเบอร์เอาไว้นะครับ พอดีตอนนี้ อีแก่มันกำลังอาบน้ำอยู่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีชายหนุ่มสามคนเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกัน นั่งอยู่บนเรือสำราญอยู่ๆก็เกิดพายุใหญ่ ทำให้เรือลำนั้นจมน้ำลงไปชายทั้งสามคนก็ว่าย หนีตายกันไปติดอยู่บนเกาะร้างเกาะหนึ่ง อยู่กันเป็นเดือน ก็ไม่มีอะไรกินนอกจากหาปลาและก็น้ำมะพร้าวอยู่มาวันหนึ่ง ชายผู้หนึ่งปีนต้นมะพร้าวแล้วทำลูกมะพร้าวร่วงแตก แล้วมันก็มียักษ์ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ออกมาจากลูกมะพร้าวแล้วก็เรียกว่านายจ๋า นายทั้งสามคน ข้าเป็นยักษ์วิเศษอยู่ในลูกมะพร้าวนี้มานานแล้ว ท่านปล่อยให้ข้าเป็นอิสระ ท่านอยากได้อะไร ท่านขอมาคนละอย่าง เราจะจัดให้ ส่วนไอ้ชายสามคนมันก็บอกจริงหรือเปล่านิทานโกหกเด็กหรือเปล่า ส่วนไอ้ยักษ์ในมะพร้าวมันก็เลยบอกว่าท่านลองขอมาสิ ส่วนไอ้ชายคนแรกก็อย่างนั้นข้าขอให้ข้าเนี่ยได้กลับไปเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พูดจบไม่ถึงห้านาทีชายคนนั้นก็หายตัวไป ส่วนชายคนที่สองเห็นเพื่อนไปก็เลยขอมั่ง ข้าขอให้ข้าเนี่ยกลับไปเป็นผู้จัดการธนาคารใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เกินห้านาทีชายผู้นั้นก็หายไป ส่วนชายคนที่สามมันก็แงะซ้ายแงะขวาไม่เจอเพื่อน มันก็นั่งคิดอยู่ว่าชีวิตมันเนี่ยจะเอายังไงต่อ มันก็ไม่รู้จะไปไหนงานก็ไม่มีทำ มันก็เลยบอกยักษ์ในมะพร้าววิเศษไปว่า ข้าไม่มีใคร ข้าไม่มีงานทำข้าไม่มีพี่มีน้องข้าไม่มีที่อยู่อาศัย ข้ามีแต่เพื่อนรักที่หนีตายกันมาสองคนนั้น ข้าไม่ขออะไรมาก ข้าขอให้เพื่อนรักสองคน กลับมาอยู่ข้างๆฉันตลอดไป แล้วยักษ์ในมะพร้าววิเศษก็เสก ชายสองคนที่หายตัวไปเมื่อสักครู่กลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิม แล้วเพื่อนที่กลับมาสองคนนั้นมันก็พูดพร้อมๆกัน
มึงเรียกกูกลับมาทำเหี้ยอะไร
มึงเรียกกูกลับมาทำเหี้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีสาวดอยคนหนึ่งนั่นแหละก็ลงมาจากดอยมาทำงานอยู่ร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เดือนหนึ่งถึงก็กลับบ้านทีว่างั้นสาวชาวดอยก็ทำงานอยู่ร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟมีอยู่วันหนึ่งมีแขกชวนเธอกินเหล้า แขกก็สั่งรีเจนซี่มากิน พอกินเหล้ากันไป แขกนี่ก็ตั้งใจจะมอมเธอว่างั้นเถอะเธอก็เกิดอาการมึนเมา หญิงสาวชาวดอยก็เมามากเมาจนไม่รู้ตัว ไอ้แขกคนที่มอมเหล้ามันก็เลยพาสาวชาวดอยคนนั้นไปโรงแขก หลากหลายคน ซึ่งข่มขืนสาวดอยคนนั้นกันใหญ่พอสาวดอยส่างเมา ก็ปวดและก็เจ็บระบมอวัยวะเพศของเธอ เธอจึงไม่มาทำงานเป็นเดือน พอเดือนต่อไปเธอก็มาทำงานที่เดิมเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนเดิม แล้วก็มาเจอแขกกลุ่มเดิมไอ้แขกกลุ่มเดิมก็สั่งรีเจนซี่มานั่งกินเหมือนเดิม แล้วก็ชวนเธอมากินเหล้า สาวเจ้าสะบัดหน้าหนีแล้วก็ตอบไปว่า ฉันไม่กินรีเจนซี่แล้วค่ะ เมารีเจนซี่แล้วเจเหลือเกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมมันก็มีนายอำเภอกับคนขับรถนายอำเภอเนี่ยเขาก็สงสัยเขาก็ถามตาหมานโชเฟอร์ตาหมานแกเป็นยังไงบ้างล่ะโอ้โหตอนเนี้ยข่าวเขาว่าผู้หญิงติดแกจมเลยนี่แกนี่เปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลยนะ แกมีอะไรดีส่วนตาหมานโชเฟอร์ก็บอกว่าอ๋อผมพูดตรงๆนะท่านนายอำเภอ เราเป็นผู้ชายเหมือนกันนะ ผมเนี่ย มีคติเตือนใจตลอดว่าเวลาจะนอนกับผู้หญิงเนี่ย ผมต้องเอาของของผมเนี่ยนะเคาะหัวเตียงสามปก ให้ดังสนั่นเลยนะปกปกปก แล้วผมก็นอนกับผู้หญิง นอนกับใครก็ติดทุกคนแหละ ท่านนายอำเภอก็บอกว่าจริงเหรอวะ จริงสิครับท่านไม่เชื่อท่านลองทำก็ได้ ตกลงพอเลิกงานนายอำเภอก็กลับบ้านประมาณห้าทุ่มกว่ากะว่าคืนนี้ต้องรองกับคุณนาย คุณนายก็หลับไปตั้งแต่สี่ทุ่มนายอำเภอก็ไม่เปิดไฟอะ ย่องไปเบาๆอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เข้าไปในห้องนอนคุณนาย แล้วก็เริ่มพิธีตามที่ไอ้หมานมันบอก นายอำเภอก็จับของตัวเองแล้วก็เคาะหัวเตียง ปก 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 เท่านั้นเองคุณนายหลับๆอยู่ก็สลึมสลือตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดว่า อ้าว นั่นหมานเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีหมู่บ้านเศรษฐีใหญ่เนี่ย แต่บ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นแบบนี้ทุกหลังคล้ายๆกันนี่แหละชอบคุยโม้โอ้อวด ว่าบ้านข้าดีกว่าว่าบ้านข้าดีอย่างงู้นว่าบ้านข้าดีอย่างนี้คนบ้านใกล้เรือนเคียง มีอยู่วันหนึ่งบ้านข้างๆก็มาคุยยืนคุยกันแม่บ้านทั้งคู่ เขาก็ถามถ่ายว่าบ้านเนี้ยเป็นไงบ้างล่ะ สบายดีไหมลูกเต้ากี่คนล่ะ ก็ถามอยากรู้ไปหมด ส่วนที่บ้านนี้ก็ตอบไปอ๋อลูกฉันมีสี่คนจ้ะคนแรกก็สบายไปแล้วจบปริญญาตรีสาขาเกษตรศาสตร์ ส่วนในคนที่สองเนี่ยมันก็จบ เอ็ม บี เอ จากเมืองนอกเลยนะ ส่วนคนที่สามเนี่ย มันก็จบด็อกเตอร์ ส่วนในคนที่สี่เนี่ย มันก็ลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็ขายยาบ้าบ้างเป็นบางเวลา ส่วนอีคนข้างๆบ้านได้ฟังคำนั้นมันก็ตกใจมันก็บอกเอาแล้วไอ้คนที่สี่เนี่ย ทำไมไม่ไล่ออกจากบ้านแล้วค้ายาขนาดนี้ส่วนยายคนนั้นก็ตอบไปว่าอ๋อคงไล่ไปไม่ได้ละเพราะว่าคนเนี้ยเขาเลี้ยงดูทั้งบ้านเลยค่ะ คนอื่นตกงานกันหมดค่ะ นี่ครับคุณผู้ชม ลุงทองก้อนก็เอานิทานมาเล่าอีกเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเรื่องผู้หญิงสาวคนหนึ่งเธอปวดท้องมากไม่รู้เป็นอะไร ปวดเหมือนไส้จะขาดปวด จนทรมานเธอก็รีบไปหาหมอที่คลินิกพอไปถึงหมอที่คลินิกเท่านั้นเอง เธอถึงกับน้ำตาร่วงเมื่อหมอพูดคำว่าขอโทษนะครับคุณคงอยู่ได้อีกไม่นานแน่เธอก็ร้องไห้ใหญ่เลยแล้วเธอก็ถามหมอว่า คุณหมอคะฉันเป็นอะไรหรือคะส่วนคุณหมอก็ตอบไปว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแต่คลินิกหมอจะปิดแล้ว ครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องในป่าเขาใหญ่มันก็มีฝูงลิงอยู่ฝูงหนึ่ง ฝูงลิงมันก็มีลิงตัวหนึ่งที่มันกำลังเริ่มเป็นหนุ่มนะ มันก็อยากผสมพันธุ์กัน แต่วันนั้นมันหาผสมพันธุ์กับตัวเมียไม่ได้เลย มันก็แงะไปเห็นช้างโขงใหญ่ มากินใบไม้อยู่ ไอ้ลิงตัวผู้มันก็เลยบอกพวกพวกมันว่าเอาละเดี๋ยววันเนี้ยถ้าไม่มีลิงตัวเมีย ให้กูผสมพันธุ์เดี๋ยวกูจะผสมพันธุ์กับช้างนี่แหละ ไอ้ลิงพวกพวกมันก็พูดว่าเอ้ยมันจะไหวเหรอลิงตัวนั้นมันก็บอกว่าเดี๋ยวมึงดูกู สักพักเดียวมันก็ตะล่อมตะล่อมโดดไปโดดมาโดดไปอยู่บนหลังช้าง แล้วมันก็ยกหางช้างตัวเมีย แล้วมันก็จัดการซอยยิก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 ส่วนช้างน่ะมันไปกินใบไม้แล้วมันไปกินรังมดเข้า รังมดก็เข้าไปในจมูกมัน ช้างมันก็เลยร้องปี ดขึ้นมา ส่วนไอ้ลิงเนี่ยกำลังซอยยิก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 มันก็ตะโกนบอกว่า ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยไปบวชชีอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่มาวันหนึ่งมีคนมาข่มขืนเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปฟ้องเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ไม่รู้ว่าใครก็เลยบอกกับเธอว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้ามีใครมาข่มขืนแม่ชีคืนนี้ให้แม่ชีจับหัวแล้วก็เอาปากกาเมจิกขีดหัวเอาไว้พอตกกลางคืนก็มีคนมาข่มขืนแม่ชีอีกแกโอ้ยพอแม่ชีโดนข่มขืนแม่ชีก็จับหัวแล้วก็เอาปากกาเมจิกขีดหัวไว้พอรุ่งเช้าก็ไปดักดูที่หน้าหอฉันโอ้โหพระสิบแปดองค์มีองค์ละขีดมองไปเห็นเจ้าอาวาสถึงกับตกใจตาเหลือกเลยเจ้าอาวาสมีสามขีดเลย กระดอแมว